สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนที่จะชมจะฟังรายละเอียดในคลิปนี้ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตาม ก็ขอให้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เมื่อท่านกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเลือกทั้งหมด เมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะเห็นทันทีครับ ขอบคุณทุกการกดติดตามครับ โครงการเราชนะครับ วันนี้มีข้อแนะนำมายังรัฐบาลครับ ไม่ใช่ข้อแนะนำข้อเรียกร้องแทนพี่น้องประชาชนในฐานะสื่อนะครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ ขอเรียกร้องมายังรัฐบาล เป็นปากเสียงให้กับพี่น้องประชาชน หวังว่ารัฐบาลจะฟังนะครับ ถ้ารัฐบาลทำตามข้อเรียกร้องนี้ประชาชนจะกลับมานิยมศรัทธาทันทีครับ ตอนนี้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยไม่นิยมรัฐบาลไม่ศรัทธารัฐบาลเลยนะครับ อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้น ไม่เชื่อก็ลองทำโพลดูครับ ไปสอบถามว่าตอนนี้นิยมรัฐบาลไหม เพราะอะไรไปถามเขาเลย จะได้รับคำตอบว่าไม่นิยมนะทำไมไม่นิยมก็เนื่องมาจากการเยียวยาเราชนะ เป็นการ เรียกว่าวิธีจ่ายเงินน่ะไม่โดนใจประชาชน ไม่ตรงตามปัญหาของประชาชนที่เขามี เขาอยากจะได้เงินสดนะ อยากจะเบิกเป็นเงินสดได้ อันนี้มันเบิกไม่ได้ เมื่อเบิกไม่ได้ความนิยมศรัทธาหายไปทันทีนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ไม่เชื่อทำโพลดูเลยครับ จะรู้ว่าพี่น้องประชาชนไม่นิยม ให้เขาตอบตามตรง อย่าไปบังคับเขา ให้ตอบตรงๆ ตอบตามใจตามสบายว่างั้น จะได้รู้ว่านิยมหรือไม่นิยมนะ ฉะนั้นถ้ารัฐบาลตามทำตามข้อเรียกร้องนี้ ถ้าทำได้ครับประชาชนจะกลับมานิยมศรัทธาและรักท่านที่สุดครับ รัฐบาลชุดนี้ ถ้าท่านทำนะครับทำอะไรบ้างครับ หนึ่งครับเยียวยากลุ่มบัตรคนจน กลุ่มมีบัตรคนจน ให้เยียวยาให้เต็ม เจ็ดพัน โดยเติมเงิน สามพันห้าร้อย เข้าไปสองเดือน และให้กดเงินสดได้ อย่าไปทำแบบที่แถลงมา แบบที่แถลงมาเนี่ยไปหักยอดวงเงินเดิมออก ไม่ใช่หัก เอาไปรวมกับเงินเก่าจึงเป็น สามพันห้าร้อย แบบนั้นประชาชนไม่ชอบ เพราะกลุ่มอื่นเขาได้ เจ็ดพัน เต็ม กลุ่มอื่นในกลุ่มไหน กลุ่มอื่นที่เคยมีแอปเป๋าตังนั่นแหละ เสร็จแล้วพอว่าพอเวลาจะเยียวยากลุ่มมีแอปเป๋าตังนี่ เติมในแอปเป๋าตังให้ เจ็ดพัน นะ เท่าที่ดูรายละเอียดมาเนี่ยได้เต็ม แต่กลุ่มบัตรคนจนเนี่ยได้ ห้าพันสี่ร้อย บ้างอ่ะใครที่มีวงเงินเดิม แปดร้อย อยู่นั่น ได้ ห้าพันสี่ร้อย ถ้ารวมแล้วทั้งสองเดือนนี่ เฉพาะเงินเยียวยานี่ ใครที่มีวงเงินวันที่หนึ่ง เจ็ดร้อย ได้ ห้าพันหกร้อย เห็นไหม ไม่ครบ เจ็ดพัน เพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องนี้ก็คือ กลุ่มมีบัตรคนจนให้เยียวยาเขาให้เต็ม ว่าจะให้ สามพันห้าร้อย สองเดือนก็ให้ สามพันห้าร้อย สองเดือนโดยวันที่ห้าตามหมายกำหนดการเดิมว่าจะเติมเงินเยียวยาวันที่ห้านะไม่ต้องไปแบ่งเติมเป็นสัปดาห์เติมวันที่ห้า สามพันห้าร้อยเลยและให้กดเงินสดครับ เอาวันที่ห้ามีนาอีกเติม สามพันห้าร้อย และให้กดเงินสดอีกครับจบเลยครับประชาชนจะกลับมารักและนิยมศรัทธา นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลทั้งคณะอีกครั้งครับถ้าทำ ถ้าไม่ทำก็ตามใจครับไม่เป็นไร อ้าวกลุ่มอื่นๆทีนี้ กลุ่มอื่นๆจะจ่ายในรูปแบบไหนก็ช่างก็ขอให้เขาเบิกเป็นเงินสดได้ สรุปก็จะได้ เจ็ดพัน เท่ากันทุกกลุ่มทุกฝ่ายที่ได้รับการเยียวยาครับเพียงรัฐบาลทำตามข้อเรียกร้องนี้พี่น้องจะกลับมานิยมศรัทธาและรักท่านที่สุดแต่ถ้าไม่ทำ ก็แล้วแต่ท่านก็แล้วกัน ประชาชนก็ คงเป็นตามที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้แหละครับ สวัสดีครับ